สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเรียนรู้กับเราในวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะเราจะมาดูว่าเฮ้ยถ้าเราอยากผอมยั่งยืนนะคะ อยากผอมง่ายผอมไวเนี่ยรับนับแคลอรี่อย่างเดียวพอหรือเปล่า หรือมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ แล้วก็ควบคุมพลังงานได้ดีขึ้นด้วยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์นิดนึงนะคะ โอเค สไลด์เรียบร้อยนะคะ นี่วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเอ้ยถ้าเราอยากผอมยั่งยืนการนับแคลอรี่เพียงพอไหมนะนะคะ ไปต่อเลยค่ะ นี่หลายคนบอกว่าอุ้ยเมื่อเราอยากลดน้ำหนักใช่ไหมคะ นับแคลสิเธอไม่เห็นยากเลย ถ้าเรากินน้อยกว่าที่เราใช้อ่ะ เดี๋ยวเราก็ผอมใช่ไหมคะ เหมือนจะเป็นวิธีการง่ายๆเนาะที่เราสามารถใช้เอ่อชีวิตประจำวันในชีวิตประจำวันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอะไรทุกคน แต่เขาก็มีข้อจำกัดของเขาอยู่นะ อืม การที่เราสนใจแค่ปริมาณแคลอรี่อย่างเดียว โดยที่ไม่สนใจคุณภาพของอาหารเลยเนี่ยค่ะ จะทำให้ส่งผลเสียในระยะยาวกับร่างกาย อ่า วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไงได้บ้างนะคะ เราจะกินอาหารยังไงให้มีแคลอรี่เท่ากันนะคะเท่าเดิมแต่สุขภาพดียั่งยืนด้วยนะคะ แล้วนับแคลอรี่ไม่ดีหรอใช้ไม่ได้หรออย่างนี้นะคะ ซึ่งจริงๆบอกเลยว่ายังสามารถที่จะใช้ได้อยู่นะคะอ่าก็คือหลักการง่ายๆ ถ้าเราอยากลดน้ำหนักก็กินน้อยกว่าใช้ อยากเพิ่มน้ำหนักก็กินมากกว่าใช้ที่ร่างกายเราใช้ออกไปเนาะหรือถ้าอยากให้น้ำหนักคงที่ก็กินพอๆเท่าๆกับพลังงานที่ร่างกายของเราใช้ออกไปนะคะเนาะอันนี้หลักการง่ายมากๆเลย แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้คำนึงถึงคุณภาพของแคลอรี่เนี่ย การที่เรากินเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ น้ำหนักเราเพิ่มขึ้น เอ๊ะ แต่เป็นน้ำหนักของไขมันหรือเปล่า อ่า ซึ่งจริงๆแล้วการลดน้ำหนักเราต้องการที่จะเพิ่มอะไรคะทุกคน เพิ่มกล้ามเนื้อถูกไหมคะ เออ หรือน้ำหนักที่เราลดลงไปเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ดูคุณภาพของเอ่อของอาหารเนี่ย มันเป็นไขมันหรือเปล่าที่ลดลง เพราะเราอยากที่จะตัวเล็กลง slimming ลงถูกไหมคะ อาจจะเป็นน้ำหนักที่ลดลง อาจจะเป็นน้ำหนักของกล้ามเนื้อหรือน้ำหรือเปล่าที่สูญเสียไปเนาะ ถ้าเราไม่ได้คำนึงถึงตรงนี้นะคะ อืม แล้ว การที่เราจะมีสุขภาพที่ดีเนี่ย ก็ควรที่จะมีสัดส่วนของกล้ามเนื้อมากกว่าไขมันถูกไหมคะ เพราะถ้าเรามีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น อัตราการเผาผลาญของร่างกายของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอ่าและที่สำคัญเมื่อเราอายุเพิ่มขึ้นนะคะ การที่รักษามวลกล้ามเนื้อเอาไว้ในร่างกายได้เนี่ยจะทำให้เรามี สุขภาพที่ดียั่งยืนด้วยนะคะเนาะที่สำคัญอยากลดน้ำหนักเน้นเรื่องของการนำไขมันออกไปนะคะ ดังนั้นการนับแคลอรี่อย่างเดียวเนี่ย มีข้อจำกัดอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะวันนี้นะ อ่ะ บางอย่างที่เรากินอ่ะอย่างเช่นด้านซ้าย เป็นไงคะ ไก่ชุบแป้งทอดกับเฟรนช์ฟรายใช่ไหมคะอ่ะหนึ่งจานนี้นะทุกคน แล้วถ้าเราเทียบกับการกินสลัดอกไก่อะไรอย่างเงี้ย แต่ด้านขวาเนี่ยคือพลังด้านขวากับด้านซ้ายพลังงานเท่ากันนะอ่ะสังเกตไหมว่าด้านซ้ายก็จะแบบได้นิดเดียวอ่ะดูเหมือนจะไม่อิ่มใช่ไหมคะ แต่เมื่อพลังงานเท่ากันเทียบกับด้านขวาเนี่ย คือยังไงเราก็อิ่มแน่นอนถูกไหมอืม แม้จะมีแคลอรี่ที่เท่ากันนะ แต่สองอย่างนี้กินเข้าไปในร่างกายแล้วส่งผลแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะคะ ร่างกายเราอ่ะไม่ใช่เครื่องชั่งเนาะที่จะแบบว่าเฮ้ยกินเข้าไปออกมาเท่านี้คือมันจะเท่ากันแบบนั้นเลย อ่าโดยทีเดียวเลยเนี่ยก็ไม่ใช่เพราะว่าในร่างกายของเรามีฮอร์โมนเนาะฮอร์โมนที่เอ่อทำให้ ในสมองของเราเนี่ยเฮ้ย หลั่งฮอร์โมนอิ่มหรือฮอร์โมนหิวอย่างเงี้ยนะคะเนาะแล้วก็เกี่ยวข้องกับกระบวนการย่อยแล้วก็เผาผลาญพลังงานด้วยนะคะและที่สำคัญยังมีจุลินทรีย์ในลำไส้ด้วยเนาะนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาบอกให้ฟังว่าเฮ้ยจุลินทรีย์เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะเนาะร่างกายเราซับซ้อนมากเลยนะคะแต่ง่ายๆถ้าคนที่ว่าเข้าโปรแกรม bizfit หรือนักเรียนทุกคนนะคะง่ายตรงที่ว่าทีมแพทย์ของเรานะคะพี่หมอคิดค้นสูตรออกมาเพื่อที่จะทำให้เราลดน้ำหนักได้ง่ายเนาะอันนี้สบายใจได้เลยนะคะ อ่ะมาเริ่มกันที่อันแรกเรามาเทียบโปรตีนดูซิกับน้ำตาลในแคลอรี่ที่เท่ากันอันไหนจะส่งผลดีกับร่างกายมากกว่ากันอันนี้ง่ายๆเลยใช่ไหมทุกคนก็น่าจะทราบถูกไหมคะก็คือ โปรตีนใช่ไหมอ่าดีกว่าการกินน้ำตาลในปริมาณแคลอรี่ที่เท่ากันอยู่แล้วเนาะเพราะการกินโปรตีนเนี่ยทำให้เราอิ่มท้องอยู่ท้องได้ได้นานนะคะและทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนที่เราทำให้เรารู้สึกอิ่มออกมานะคะตัวชื่อฮอร์โมนไม่จำเป็นต้องจำนะคะเนาะอ่าเมื่อฮอร์โมนที่ทำให้รู้สึกอิ่มออกมาเนี่ยเราก็จะอิ่มนานขึ้นเนาะอยู่ท้องนานไม่หิวจุกจิกด้วยนะคะ ต่อมาร่างกายเนี่ยของเรานะคะเมื่อเทียบระหว่างโปรตีนนะคะคาร์โบไฮเดรตและไขมันเนาะร่างกายจะใช้พลังงานในการย่อยโปรตีนเนี่ยมากกว่าคาร์โบไฮเดรตและไขมันเนาะในการย่อยโปรตีนเนี่ยจะใช้พลังงาน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแคลอรี่ที่เรากินเข้าไปเลยเนาะแตกต่างจากไขมันก็คือประมาณ ศูนย์ถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะหรือคาร์โบไฮเดรตใช้พลังงานแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นดังนั้นการกินโปรตีนเพิ่มขึ้นดีต่อการลดน้ำหนักลดไขมันของเราอย่างแน่นอนนะคะเนาะที่สำคัญคือการทานโปรตีนเพิ่มขึ้นเนี่ยลดการสูญเสียของมวลกล้ามเนื้อด้วยนะคะทำให้การเผาผลาญเพิ่มขึ้นด้วยอ่า ไปต่อเลยนะคะนี่เลยพอร่างกายของเราได้รับ น้ำตาลเข้าไปถูกไหมน้ำตาลเป็นโมเลกุลเล็กๆเข้าไปเนี่ยจะทำให้อินซูลินหลั่งออกมาเพิ่มมากขึ้นอุ๊ยแล้วอินซูลินเพิ่มขึ้นมันจะเกิดอะไรขึ้นคะทุกคนถ้าเราได้รับน้ำตาลเพิ่มมากขึ้นนะคะอันที่หนึ่ง น้ำตาลเนี่ยจะถูกดึงเข้าไปในกระแสเลือดเนี่ยเอ่อเข้าไปในเซลล์เนี่ยได้เร็วมากๆนะคะทำให้เราเป็นยังไงคะอุ๊ยใช้น้ำตาลหมดแล้วอุ๊ยหิวเร็วอ๋ออยากทานมากขึ้นนะคะอันที่สอง การที่มี ทำให้กระตุ้นการสะสมของไขมันเพิ่มขึ้นเออการเปลี่ยนสารอาหารส่วนเกินเนี่ยเก็บเข้าไปในรูปของไขมันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเลยแล้วก็ร่างกายจะยิ่งหวงแหนไขมันนะทุกคนการกินน้ำตาลเข้าไปเนี่ยร่างกายจะเขาเรียกว่าอะไรนะหวงแบบไม่ให้เราสลายไขมันออกมาได้ง่ายๆนี่เออใครอยากเป็นแบบนี้ไหมกินน้ำตาลเยอะๆแต่ถ้าสมมติอยากที่จะลดไขมันดีลดน้ำหนักได้ดีนะคะลดการบริโภคน้ำตาลลงนะคะ นี่กินน้ำตาลเยอะนะทำให้อ้วนง่ายนะและกำจัดไขมันได้ยากขึ้นด้วยนะคะ ไปต่อเลยตรงกันข้ามจากการกินโปรตีนเมื่อกี้บอกแล้วว่าโปรตีนเนี่ยกระตุ้นอินซูลินไม่มากเท่าไหร่นะคะเนาะอิ่มนานร่างกายดึงไขมันออกมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะเป็นแหล่งพลังงานที่ดีด้วยเนาะ ต่อมาเลยค่ะเทียบระหว่างคาร์โบไฮเดรตที่เป็นแป้งกับการที่เรากินแบบ น้ำตาลเข้าไปเลยอ่ะพวกขนมอ่ะเครื่องดื่มต่างๆที่มีรสหวานนะคะอืม จากงานวิจัยศึกษาในเด็กอ้วนนะคะที่ระบบการเผาผลาญไม่ดีนะคะโดยที่เขาจะแบ่งกลุ่มแรกให้ทานตัวแป้งอ่าที่เป็นแป้งนะคะยังไม่ได้เป็นในรูปแบบของน้ำตาลหรือแบบย่อยง่ายๆนะคะกลุ่มที่สองก็ให้ทานตัวที่เป็นแบบเอ่อย่อยง่ายเลยเข้าไปก็ดูดซึมเลยเรียบร้อยนะคะ พบว่าหลังจากเก้าวันเนี่ยพบว่ากลุ่มที่กินแป้งก็คือกลุ่มแรกเนี่ยปริมาณอินซูลินในร่างกายเนี่ยลดลงนะคะไตรกลีเซอไรด์ก็ลดลงนะและน้ำหนักเนี่ยลดลงมากกว่ากลุ่มที่กินน้ำตาลเนี่ยเล็กน้อยอืมมาดูต่อค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็สรุปก็คือการกินคาร์โบไฮเดรตเหมือนกันแต่การกินตัวที่เป็น simple carbohydrate หรือเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ยจะส่งผลต่อร่างกายก็คือ กระตุ้นอินซูลินเยอะแต่ส่วนกลุ่มที่ทานแป้งอ่า ร่างกายต้องใช้ระยะเวลาในการย่อยและดูดซึมถูกไหมเออกระตุ้นอินซูลินได้น้อยกว่าส่งผลต่อสุขภาพที่ดีกว่านะคะเมื่ออินซูลินในร่างกายของเราลดลงร่างกายจะดึงไขมันออกมาใช้ได้ดีเพิ่มมากขึ้นอืมนะคะ สรุปก็คือกลุ่มที่ทานแป้งนะที่ไม่ใช่ตัวที่ย่อยง่ายหรือเป็นน้ำตาลที่ดื่มเข้าไปแล้วแบบหวานเลยอะไรเงี้ยก็จะดีกว่ากลุ่มที่ทานน้ำตาลนะคะ โอเคอ่ะต่อมาเทียบระหว่างคาร์โบไฮเดรตที่เท่ากันกับไขมันที่แคลอรี่เท่ากันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยศึกษาในผู้ใหญ่ที่มีภาวะอ้วนและอ่านะคะเริ่มจากช่วงแรกให้เขาเนี่ยลดน้ำหนักลงมาก่อนในระยะเวลาเท่ากันนะนะคะแล้วก็ต่อมาจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มอ่าโดยที่ควบคุมปริมาณโปรตีนกับไฟเบอร์ให้เท่ากันเนาะเมื่อกี้เราอย่างอย่างที่เราบอกแล้วว่าโปรตีนเขาจะมีผลในการที่ใช้ใช้พลังงานในการย่อยมากกว่า คาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันถูกไหมดังนั้นเราควบคุมโปรตีนให้เท่ากันนะคะแล้วเรามาดูว่าแต่ละกลุ่มแตกต่างกันยังไงนะคะคือกลุ่มแรกให้ทานคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไขมัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ากลุ่มต่อมาลดคาร์โบไฮเดรตลงอีกสักนิดนึงนะคะเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่มไขมันเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็กลุ่มที่สาม อ่าลดคาร์โบไฮเดรตเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะและไขมันเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ จากการศึกษาพบว่ากลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มที่กินคาร์โบไฮเดรตน้อยกว่ากลุ่มที่หนึ่งและสองเนอะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีการเผาผลาญพลังงานมากกว่ากลุ่มที่หนึ่งและสองอ่านะคะ จากกะจากการกินสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตลดลงเนี่ย เทียบเท่ากับการที่เราไปออกกำลังกายเนี่ยหนึ่ง session หนึ่งชั่วโมงเลยนะ คืออะไรนี่ เพราะว่าเขาจะเผาผลาญได้ มากกว่า สองร้อยถึงสามร้อย กิโลแคลอรี่เลย ดังนั้น bizfit ของเราเลือกอะไรคะ เลือกที่จะทานอาหารที่ดีถูกต้องไหมตามโปรแกรมเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปออกกำลังกายหนักๆแบบหนึ่งชั่วโมงถูกไหมเพื่อที่จะเผาผลาญประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลแคลอรี่นะคะ ดังนั้นการเลือกกินอาหารที่ดีสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะสำคัญมากกับการลดน้ำหนักแบบง่ายๆนะคะ ต่อมาเลยอะ แต่ไม่ได้บอกว่าการกิน carb ที่น้อยกว่า เนี่ยจะดีกว่าการกินไขมันที่ น้อยด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ควบคุมเขาเรียกว่าอะไรนะคุณภาพของไขมันด้วยเนี่ยก็จะส่งผลเสียหรือส่งผลระยะยาวกับร่างกายของเราเช่นเดียวกันนะคะ หลักการง่ายๆนะคะที่ เราลดไขมันได้ดีนะคะ ก็คือหนึ่งเลือกอาหารที่กระตุ้นอินซูลินน้อยๆไม่ทำให้อินซูลินเนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะคะอ่าทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่เก็บสะสมไขมันเนาะหรือเก็บอาจจะน้อยเนาะถ้าเรากินพลังงานเกินนะคะแล้วเมื่อที่เรามีการใช้พลังงานนะคะร่างกายก็จะนำไขมันที่เก็บสะสมเอาไว้หน้าแขนขาพุงก้นสะโพกของเราเนี่ยออกมาใช้ได้ง่ายๆนะคะเนาะเออดังนั้นเนี่ยจากงานวิจัยพบว่าการเลือกกิน complex carbohydrate หรือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะที่เป็นข้าวไม่ขัดสีนะคะข้าวโพดนะคะเผือกมันอะไรพวกนี้นะคะก็จะทำให้เราที่ลดไขมันได้ดีกว่าเนาะนะคะ โอเคต่อมานอกจาก การเลือกคาร์โบไฮเดรตที่ดีไขมันที่ดีแล้วการแปรรูปอาหารที่แปรรูปน้อยๆกับอาหารที่แปรรูปเยอะในปริมาณที่แคลอรี่เท่ากันที่เรากินเนี่ยก็จะมีผลกับร่างกายเหมือนกันนะคะทุกคนอืม นี่เลยค่ะอีกหนึ่งการทดลองนะคะแบ่งกลุ่มนะคะก็คืออันเนี้ยไม่ใช่แบ่งกลุ่มขอโทษค่ะใน week ที่สัปดาห์ที่หนึ่งถึงสอง สองสัปดาห์แรกเนี่ยให้ผู้ทดลองอะค่ะกินอาหารที่เป็น ultra processed food เลยแปรรูปเยอะๆเลยนะคะอ่า แล้วสามสัปดาห์สัปดาห์ที่สามกับสี่ถัดมาเนี่ยให้ผู้ทดลองเนี่ยมากินอาหารที่แปรรูปน้อยๆเป็น whole food คืออาหารที่ยังเห็นอยู่ว่าเอ้ยเป็นข้าวนะเป็นเนื้อสัตว์เป็นไข่เป็นไก่เป็นหมูเป็นปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะอยู่นะคะโดยที่กินอาหารทั้งสองแบบเนี่ยกินไม่อั้นไม่จำกัดกิโลแคลอรี่อ่าแล้วมาดูค่ะว่าผลมันจะเป็นยังไงเนาะนะคะ หลังจากสี่สัปดาห์ที่ทานไปแล้วนะคะสองสัปดาห์แรกทานฟาสต์ฟู้ดเลยแปรรูปเยอะๆเลยค่ะอ่าสองสัปดาห์ต่อมาเป็นอาหารแปรรูปน้อยๆนะคะอ่ะ พบว่าคนที่ การกินอาหารแปรรูปเยอะๆเนี่ยทำให้ได้รับพลังงานมากกว่าการกินอาหารที่แปรรูปน้อยเนี่ยมากกว่า ห้าร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันเลยโอ้ เยอะไหมเยอะมากนะคะเนี่ยเนาะแล้วถ้ากินอาหารแปรรูป สองสัปดาห์ก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาเกือบสองกิโลเลยอุ๊ยเร็วไหมสองสัปดาห์สองกิโลเร็วมากเลยนะคะเนาะทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งถ้ากินอาหารเป็น whole food เป็นแปรรูปน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นในสองสัปดาห์แรกเนี่ย ลดลงอ่านะคะและที่สำคัญคือกินอาหารให้ได้รับพลังงานน้อยกว่าการกินอาหารที่เป็นอาหารแปรรูปได้ด้วยนะคะอืม ทำไมถึง ทำไมกลุ่มสัปดาห์ที่ สามสี่เนี่ยกินพลังงานได้น้อยกว่า สองสัปดาห์แรก มาดูกันนะคะก็คือการกินอาหารที่แปรรูปเนี่ยมันจะมี ทำให้เราแบบย่อยง่ายเคี้ยวง่ายกินง่ายดูดซึมง่ายเนาะกินเข้าไปแล้วเฮ้ยอยากที่จะทำให้เรากินอีกอ่ะคือมันอร่อยแบบอร่อยอร่อยเลยค่ะกระตุ้นให้ร่างกายยังไม่รู้สึกอิ่มเราก็ยังกินได้ตลอดเวลาพลังงานที่เราได้รับก็เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ถ้ากินอาหารที่แปรรูปน้อยๆอาหารยังมีกากใยเยอะมีมวลเยอะถูกไหมไฟเบอร์เยอะกินแล้วอิ่มท้องอยู่น้องอยู่ท้องนานกว่าเออกินแล้วคืออิ่มอิ่มไวกว่านั่นเองเนาะพออิ่มแล้วก็เป็นไงคะก็ทำให้ไม่ได้อยากทานเพิ่มขึ้นนะและแคลอรี่ที่เราได้รับก็น้อยลงด้วยนะคะเนาะ ทีนี้นี่เลยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญเนาะจุลินทรีย์ในลำไส้เออกับแคลอรี่ที่เรากินเข้าไปเขาสามารถช่วยเราหรือได้หรือเปล่านี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แบ่งกลุ่มทดลองออกเป็นสองกลุ่มอ่ะประเภทแรกเลย กินอาหารตะวันตกเลย junk food แบบ unhealthy แบบไม่ค่อย healthy ไม่ค่อยสุขภาพดีเท่าไหร่นะคะกลุ่มที่สองให้ผู้ทดลองกินอาหารที่ยังมีอ่าเป็นอาหารที่ยังไม่ได้แปรรูปเยอะเออมีกากใยเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยที่ควบคุมคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วไขมันเนี่ยในสัดส่วนที่เท่าๆกันนะคะอืม จะเกิดอะไรขึ้นนี่ก็คือการทดลองเนี้ยหลังจากที่ทานไป ยี่สิบสอง วันเนี่ยเขาได้ทำการเก็บอุจจาระของผู้ทดลองไปวิเคราะห์ว่าในอุจจาระเนี่ยยังมีอาหารที่เหลือจากการย่อยเนี่ยอยู่กี่กิโลแคลอรี่นี่เออนะคะ กลุ่มพบว่ากลุ่มแรกที่กินอาหารแปรรูปร่างกายจะดูดซึมแคลอรี่เข้าไปได้เยอะจะเหลือแคลอรี่ที่อยู่ในอุจจาระของเราเนี่ยน้อยมากๆนะคะกลุ่มที่สองที่ทานแบบแปรรูปน้อยๆอ่ะยังมีใยอาหารเหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินไฟเบอร์สูงหรือ whole food เนี่ยจะมีสัดส่วนของแคลอรี่ที่หลุดเล็ดเล็ดลอดออกมาในอุจจาระเนี่ยสูงเพิ่มมากกว่าเออดังนั้นเนี่ยร่างกายเราไม่ได้ดูดซึมแคลอรี่เข้าไปทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมอ่าเพราะว่ายังมันมันยังหลงเหลืออยู่นะคะดังนั้นกลุ่มที่ทานเป็นไม่แปรรูปอาหารไม่แปรรูปหรือเป็น whole food เนี่ยก็ร่างกายจะได้รับแคลอรี่ที่น้อยกว่าเออนะคะเนาะก็คือตัว จุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ของเราเนาะนะคะ นอกจากสร้างสารอาหารที่ดีให้เราแล้วเนี่ย เมื่อเรากินอาหารที่จุลินทรีย์ชอบเข้าไปก็คืออย่างเช่นอะไรไฟเบอร์ใยอาหารอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เขาจะมาแย่งกินกับเราด้วย หมายความว่า เอ้ย เขาสร้างสารอาหารที่ดีให้เรานะ แล้วเขาก็ เอาพลังงานที่เราทานเข้าไปอะค่ะ ไปใช้ด้วย เออ อย่างเช่น สมมติเรากินอาหารเข้าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เราก็จะได้รับพลังงานอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วที่เหลือจุลินทรีย์ก็จะเอาพลังงานที่เราทานเข้าไปเนี่ยไปใช้ด้วย ดังนั้นเราจะดูดซึมได้น้อยลงถูกไหมพลังงานนะคะ เออ แต่ถ้า ใครที่กินอาหารแปรรูปเยอะ จุลินทรีย์เขาไม่ชอบอาหารพวกนี้ อ่า ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับเขา และไม่เป็นประโยชน์กับร่างกายด้วยนะคะ เรากินอาหารเข้าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พลังงานเข้าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จุลินทรีย์อาจจะแย่งไปได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนที่เหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไง ร่างกายดูดซึมหมดเลยค่ะ อ๋อ นะคะ ดังนั้นการกินอาหารที่แปรรูปน้อยๆนะคะ มี มีประโยชน์กับร่างกายของเราและจุลินทรีย์ของเราด้วยนะคะเนาะ เออ อ่ะ แคลอรี่เท่ากัน ร่างกาย burn ไม่เท่ากัน เผาผลาญได้ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ อย่าง อย่างแรกเลยเมื่อกี้ มาดูสรุปกันดีกว่าวันนี้เรานะคะ โปรตีนเผาผลาญพลังงานได้ คือย่อย เอ่อ การย่อยโปรตีนเนี่ยจะใช้พลังงานมากกว่าการย่อยคาร์โบไฮเดรตและไขมันเนาะ อันนี้ที่บอกไปแล้วนะคะ และต่อมาการกินอาหารที่มีไฟเบอร์เยอะนะคะ ร่างกายดูดซึมอาหารได้ไม่หมด เออ มีแคลอรี่บางอย่างที่จุลินทรีย์เอาไปใช้นะคะ ทำให้เราดูดซึมแคลอรี่ได้น้อยลงด้วย นี่เป็นประโยชน์ของเขาเลยนะคะ เนาะ การกินอาหารที่มี โปรตีนที่ดีและไขมันที่ดีด้วยเนี่ย เออ จะไม่ค่อยกระตุ้นอินซูลิน พอไม่กระตุ้นอินซูลินเป็นไงคะ ร่างกายไม่หวงแหนไขมันถูกไหม เนาะ แล้วไม่เก็บสะสมไขมันเอาไว้ จะสามารถที่จะเอาไขมันของเราเนี่ยออกมาใช้เป็นพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ อืม อย่างที่บอกว่าถ้าเราทานอาหารที่มีแคลอรี่จากน้ำตาลเนาะ กระตุ้นอินซูลินเยอะๆ อ่ะ ร่างกายจะหิวเร็วเนาะ เก็บไขมันมากขึ้น ไม่ดีใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยลดการบริโภคอาหารที่มีน้ำตาลเยอะๆนะคะ เนาะ การ แล้วก็อันสุดท้ายกินอาหารแปรรูปเยอะ นุ่มนิ่มย่อยง่าย ดูดซึมง่าย อร่อยอร่อยเนี่ย ทำให้เราเนี่ยอยากกินอาหารเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นปรับเปลี่ยนลดลงนะคะ ลดอาหารแปรรูปลงเนาะ ต่างๆเลยนะคะ ที่แบบเราไม่ได้เห็นแล้วว่ามันเป็นเนื้อปลาเนื้อไก่ไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลดหลีกเลี่ยงพวกนี้ลงนะคะ นอกจากสารอาหารน้อยแล้วพลังงานยังสูงด้วยนะคะเนาะ อืม นอกจากแคลอรี่ที่น้อยเนาะ ที่เรากินน้อยลงแล้ว อย่าลืมใส่ใจกับคุณภาพของแคลอรี่ที่เรากินเข้าไปด้วย เพราะว่าเมื่อเราใส่ใจกับแคลอรี่ที่เรากินเข้าไปเนาะ เราก็จะผอมลงนะคะ สุขภาพดียั่งยืนในระยะยาวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณวิทย